สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแอลกะลาวนะ วันนี้แอลจะมาทำหมึกต้มน้ำดำนะคะ เดี๋ยวเราไปแล่นะว่าแอลใช้วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงอะไรกันบ้างในเมนูนี้นะคะ วัตถุดิบหลักเลยค่ะ ก็จะเป็นปลาหมึกค่ะ วันนี้แอลใช้เป็นปลาหมึกตัวกลมๆเล็กๆแบบนี้นะ ไอ้นี่แอลไม่รู้ชื่อนะ ถ้าใครรู้นะคะ รบกวนค่ะมาบอกกันสักนิดนึงนะคะ เป็นปลาหมึกที่แม่ซื้อมาต้มให้กินประจำค่ะ แต่ก็ไม่เคยถามชื่อนะคะ <laughs> ลุ้นเวลาแม่ต้มเสร็จแล้วก็กินอย่างเดียวค่ะ <laughs> ติดใจแล้วก็เห็นไม่ได้ค่ะ พอเห็นทุกครั้งก็จะซื้อมาต้มทุกครั้งนะ แลเขาเอียดๆหรือว่าตัวเล็กๆแบบนี้นะ แต่เขามีไข่เต็มพุงเต็มท้องเลยนะคะ เวลาต้มเราไม่ต้องควักไส้ควักพุงออกนะคะ ต้มทั้งตัวได้เลยนะ แล้วก็ปริมาณที่แอลใช้วันนี้แอลใช้ที่ 3 ขีดนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นหมึกชนิดอื่นก็ได้นะคะ ปริมาณก็เอาตามที่ชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของสมุนไพรที่เอามาใช้วันนี้นะ ก็จะมีหัวเทียมจีนค่ะ แอลใช้ที่ 6 กลีบนะ หอมแดงมาเลยหนึ่งหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ตะไคร้หรือว่าไคร้หนึ่งต้นนะคะ ใบมะกรูดสองใบค่ะ ในส่วนของใบมะกรูดใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็หัวเทียมหัวหอมแล้วก็ไคร้หรือว่าตะไคร้เนี่ยค่ะ เอามาบุบนะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งแว่นหรือว่าน้ำตาลแว่นโตนดค่ะ ไอ้นี่ใครจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็ถ้าใครจะใส่น้ำปลาก็ได้นะ ในส่วนของแอล แอลไม่ใส่นะคะ เพราะแอลว่ามันจะทำให้คาวนะ ไอ้นี่ก็เอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปแลขั้นตอนการทำหมึกต้มน้ำดำของแอลกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนการทำต้มหมึกน้ำดำของแอลกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแอลจะใส่ในส่วนของสมุนไพรลงไปก่อนนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ตะไคร้ค่ะ หรือว่าไคร้นะ แล้วก็หัวเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ ใบมะกรูดค่ะ น้ำตาลแว่นหรือว่าน้ำผึ้งแว่นค่ะ วางไปเลยนะคะ เกลือค่ะ ยังไม่ต้องเยอะนะคะ ในส่วนของเกลือนะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ต้องเยอะก่อนนะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำตาลแว่นหรือน้ำผึ้งแว่นเขามีความหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกเลยค่ะ แอลจะไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาหมึกก็จะคายน้ำออกมานะ เปิดเตาได้เลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้นะ เปิดไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้นะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถหยอดน้ำลงไปได้ค่ะ แต่อย่าเยอะนะคะ โอเคค่ะ เพราะว่าเริ่มมีน้ำนิดๆแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มความแรงของไฟขึ้นอีกหนึ่งระดับนะ เนี่ยค่ะ น้ำดำก็เริ่มออกมาแล้วนะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาได้คายน้ำออกมาแล้วนะ เนี่ยค่ะ แอลถึงได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่น้ำลงไปนะ น้ำผึ้งแว่นหรือว่าน้ำตาลแว่นก็เริ่มละลายแล้วค่ะ โอเคค่ะ เพราะว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะ แอลก็จะชิมดูนะคะ ขอเติมในส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ เกลืออีกนิดนึงนะคะ ก็จะหดนะคะ ปลาหมึกนะ โอเค ปิดเตาค่ะ แล้วก็ชิมอีกทีนึงนะ ได้แล้วค่ะ ได้รสชาติตามที่แอลต้องการแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะ สำหรับเมนูหมึกต้มน้ำดำของแอลนะคะ เสร็จออกมาก็จะได้อย่างที่เห็นเลยค่ะ เมนูนี้อาจจะต้องทำใจสักนิดในส่วนของปลาหมึกนะคะ เพราะว่าเขาจะหดตัวลงอะค่ะ ปกติก็ตัวเอียดตัวเล็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าสุกปุ๊บยิ่งหดเล็กลงไปอีกนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการที่จะกินแบบเต็มปากเต็มคำสักนิดนึงก็สามารถเปลี่ยนเป็นปลาหมึกชนิดอื่นได้เลยค่ะ ปริมาณก็เอาตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ในการทำปลาหมึกต้มน้ำดำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดทำแบบแอลนะ ก็สามารถทำได้อีกแบบนึงนะคะ โดยการใส่น้ำลงไปในหม้อหรือว่าในกระทะนะคะ ปริมาณไม่ต้องเยอะนะ เอาแค่พอละลายน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บได้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ ก็ใส่ในส่วนของเกลือแล้วก็สมุนไพรตามลงไปนะ แล้วก็เคี่ยวไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะ เราก็ใส่ในส่วนของปลาหมึกตามลงไปค่ะ แล้วก็ต้มปลาหมึกให้สุกนะคะ พอปลาหมึกสุกแล้วนะคะ ก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการอีกทีนึงนะคะ เพื่อจะได้ความชัวร์เนาะ หลังจากนั้นพอว่าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว เราก็สามารถที่จะพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วก็เมนูนี้นะคะ ก็ยังสามารถเอามาดัดแปลงได้โดยการใส่มะม่วงดิบสับลงไปนะคะ จะใช้เป็นมะม่วงเบาหรือว่าเป็นมะม่วงดิบชนิดอื่นก็ได้ค่ะ สับไม่ต้องชิ้นใหญ่นะ สับเล็กๆนะคะ แล้วก็ซอยหอมแดง พริกขี้หนูลงไปค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีในส่วนของมะม่วงจริงๆนะคะ ก็สามารถใช้เป็นมะนาวได้ค่ะ รับรองจะได้เมนูหรอยอีกหนึ่งเมนูเพิ่มขึ้นมาเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกินแลนะคะ ค่ะ แอลก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะ แล้วก็สำหรับคนที่ผ่านเข้ามาในช่องทำไรกินหล่าวของแอลนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแอลสักนิดนึงนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูต่อๆไปของแอลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันเมนูหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ